วันนี้ครับเอาเครื่องตัดหญ้าไปลอง นะฮะเขื่อนเขาแหลม เรือ10 ฟุตครึ่ง เครื่องตัดหญ้า2 จังหวะ เครื่อง2 แรงม้า ซีซีนี่ก็น่าจะประมาณสัก49 ซีซี เครื่องตัวจิ๊ดเดียวหนักประมาณสัก6 โล 6 โลนี่ทั้งชุดนะเครื่องด้วยหางด้วยนี่ ปกติใส่เครื่อง6 แรงโตฮัตสุ รู้สึกว่าเรือมันจะบินไปวันนี้ นะ ลองตัวจิ๋วบ้าง ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นไงนะฮะ นี่เรือ10 ฟุตครึ่ง ไล่พันธิพา ซิมบ้าลาฟกับเขื่อนเขาแหลม นะฮะ เดี๋ยวไปลองกันครับ ว่าจะเป็นไง